สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการแก้ไขสันครอบตะเข้หรือสันครอบหลังคา มันหลุด เนื่องจากปูนมันใช้ผ่านการใช้งานมานานๆแล้วมันหลุดครับทำให้เวลาลมฝนมาเนี่ยไอ้ตัวนี้มันตกไปของผมเนี่ยมันตกไปหลายอันแล้ว วันนี้ก็เลยมีโอกาสขึ้นมาซ่อมผมจะใช้ ดอกสว่าน เป็นสว่านเจาะปูนเบอร์ 6 ครับเอามายิงเพื่อที่จะฝังพุกแล้วยึดน็อตเข้าไปครับ การแก้ไขมันก็มีหลายวิธีนะวิธีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีครับที่ผมทำซึ่งมันจะง่าย แล้วก็สะดวกที่สุดแล้ว ใช้ ดอกยิงปุ๊บแล้วก็ฝังพุกเข้าไปตอนนี้ผมกำลังไล่ยิงอยู่ครับ เขาใส่ปูนนะ ปูนมันก็10 กว่าปีแล้วเพื่อนๆจะ20 ปีแล้วเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานครับ หลังจากยิงเสร็จครับ เราเอาพุกลงไปหลังจากนั้นก็ใส่หัวสกรูครับแล้วก็ยิงเข้าไปเอาพอตึงๆก็พอครับไม่ต้องยิงแน่นเกินครับ การแก้ไขก็จะประมาณนี้สำหรับใครที่ ทำหลังคากระเบื้องนะบ้านของใครเป็นหลังคากระเบื้องการแก้ไขก็ดูเอาครับแบบนี้เลย อันนี้คือถูกที่สุดแล้วนะแล้วก็ง่ายที่สุดแล้ว บางคนบางที่มันก็จะเป็นแบบแห้งนะ สำหรับสันตะเข้เขาทำเป็นแบบแห้งก็ทำเป็นรางยึดยิงเข้าไปเลยแต่ไอตัวนี้เนี่ยเขาทำเป็นโบกปูนครับ นะอันนี้เป็นตัวใหม่นะตัวใหม่ที่ซื้อมาก็จะหมดแล้วครับ ไม่ว่าจะหมดแหละหมดเลยแหละเพื่อนๆซ่อมมาหลายตัวแล้ว ซื้อก็อยู่ไกลด้วยครับร้านแถวบ้านไม่มีเลยต้องไปโกบอนอย่างเดียวหลังจากที่ยิงเสร็จเสริมความแข็งแรงครับเราก็ใส่ ซิลิโคนครับสีดำอัดเข้าไปเลยครับ ไอเรื่องสีผมไม่เกี่ยงนะเนี่ย ใส่เข้าไปแบบนี้เลยครับ เป็นอีกหนึ่งวิธีการแก้ไข สำหรับบ้านใครที่สันครอบตะเข้หรือ สันหลังคามันหลุดครับก็แก้ไขแบบนี้ง่ายๆด้วยงบประหยัดครับ ลองเอาไปทำดูครับแบบนี้ก็แน่นนะ ผมทำไปฝั่งหนึ่งแล้วนะ ทำไปเกือบทั้งยวงเลยครับ ก็แน่นลมมาเนี่ยเอาอยู่แน่นอนครับ